ท่าต่อไปนะครับเป็นท่านวดหน้าผากและศีรษะครับ ท่าแรก ของท่านวดหน้าผากและศีรษะจะเป็นการกดลงบนจุดระหว่างคิ้ว นะครับด้วยหัวแม่มือทั้งสองข้างแล้วรีดออกไปทางหางคิ้ว นะครับ ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงตีนผม บริเวณไรผมบริเวณนี้นะครับ นี่คือท่าที่1ของท่านวดหน้าผากและศีรษะนะครับท่าที่2เราจะใช้นิ้วชี้ของเรา ไล้บริเวณสันจมูกนะครับตั้งแต่ปลายจมูกไล่ขึ้นมา จนถึงบริเวณ หัวคิ้วนะครับกดไว้สักพักหนึ่ง นะครับ และทำซ้ำกันประมาณสัก5ครั้งครับ ท่าที่3นะครับเราจะ คีบใช้นิ้ว2นิ้วนะครับคีบไปที่คิ้ว นะครับแล้วก็ลูดไปทางหางคิ้วนะครับ แล้ว ก็วนเป็นท่าที่4นะครับ วนรอบขมับ ใช้ปลายนิ้วของเรา3นิ้วเลย ต่อไปท่าที่5นะครับใช้นิ้วกลางกดลงบริเวณข้างปีกจมูก นะครับ แล้วก็ ลูดผ่านโหนกแก้ม มาที่หน้าหูนะครับ แล้วก็นวดคลึง ทำ3รอบนะครับ ท่าต่อไปนะครับ จะใช้นิ้วชี้นิ้วกลางนะครับ นิ้วชี้จะวางไว้เหนือริมฝีปากบนนิ้วกลางจะวางไว้ใต้ริมฝีปากล่างนะครับแล้วนิ้วที่เหลือก็วางไว้นะครับ ลูบผ่านแก้มยกขึ้นมาบริเวณ ขมับแล้วก็วนสัก3รอบ แล้วก็ลูดต่อมาที่ศีรษะ ท่าสุดท้ายนะครับใช้ปลายนิ้วของเรากดบริเวณใต้คาง แล้วก็ลูดผ่านกรามล่าง ผ่านใต้หูฐานกะโหลกนะครับไปสู่ท่าต่อไป ก็คือท่า ปลายนิ้วนวดฐานกะโหลกนะครับ ใช้ปลายนิ้วของเราทั้ง4นิ้ว นวดวนบริเวณฐานกะโหลก นะครับ ต่อด้วยท่าต่อไปคือขยุ้มศีรษะนะครับ นี้ ใช้นิ้วทั้ง5ของเราเลยนะครับในการขยุ้ม ให้หนังหัวได้ขยับให้รู้สึกว่าขยับนะครับ ให้ทั่วๆเลย